เพื่อนๆหากคุณชอบวิดีโอของเรากรุณาดูวิดีโอจนจบเพราะการรับชมและการสนับสนุนของคุณมีความหมายกับเรามาก หากคุณยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของช่องของเรา กดติดตามตอนนี้และเข้าร่วมครอบครัวของเรา เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่และสำคัญทุกคลิป และถ้าคุณชอบงานของเราและอยากให้เราสร้างวิดีโอที่ดียิ่งขึ้นต่อไป กรุณากดปุ่มแตงด้านล่างเพื่อสนับสนุนเราการสนับสนุนเล็กๆของคุณคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา ขอบคุณทันที เอาละเรามาเริ่มวิดีโอกันเลย ในช่วงเวลาที่การเมืองไทยกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญ หลายคนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับอนาคตของพรรคเพื่อไทย และมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าพรรคอาจกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี อย่างไรก็ตามหากพิจารณาอย่างรอบคอบและเป็นกลาง จะพบว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้หมายถึงจุดจบของพรรค แต่เป็นช่วงเวลาขององค์การเปลี่ยนผ่านและการปรับตัว ซึ่งเป็นเรื่องปกติในระบอบประชาธิปไตย พรรคการเมืองที่มีประวัติยาวนานและมีฐานสนับสนุนที่มั่นคงอย่างพรรคเพื่อไทยยังคงมีบทบาทสำคัญในระบบการเมือง และยังคงเป็นตัวแทนของความหวังและความคาดหวังของประชาชนจำนวนมากทั่วประเทศ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการสร้างความเชื่อมั่นในหมู่ประชาชน โดยเฉพาะในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย เกษตรกรและชนชั้นแรงงานนโยบายที่เน้นการพัฒนาเศรษฐกิจระดับฐานราก การสร้างโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำได้สร้างความผูกพันระหว่างพรรคกับประชาชนอย่างลึกซึ้ง ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แต่เป็นผลจากการทำงานอย่างต่อเนื่อง และการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้พรรคยังคงมีฐานเสียงที่แข็งแกร่ง แม้จะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่เข้มข้นมากขึ้น ในอีกด้านหนึ่งความสำเร็จหรือการเติบโตของฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่ได้หมายความว่าพรรคเพื่อไทยกำลังอ่อนแอลงอย่างถาวร แต่เป็นสัญญาณขององค์การแข่งขันที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับระบบประชาธิปไตย เพราะการแข่งขันทำให้ทุกพรรคต้องพัฒนานโยบายและปรับปรุงการทำงานของตนเองเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้ดียิ่งขึ้น การที่มีหลายพรรคที่มีความเข้มแข็งและมีแนวคิดที่แตกต่างกันทำให้ประชาชนมีทางเลือกมากขึ้น และช่วยให้ระบบการเมืองมีความสมดุลมากขึ้น การเมืองไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่งแต่เป็นกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พรรคการเมืองทุกพรรคต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ท้าทาย และต้องปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ใหม่ พรรคเพื่อไทยเองก็มีประสบการณ์ในการเผชิญกับความท้าทายมาแล้วหลายครั้ง และสามารถกลับมาแข็งแกร่งได้เสมอ สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวของพรรค ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญสำหรับการอยู่รอดและเติบโตในระยะยาว อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญคือบทบาทของผู้นำและคนรุ่นใหม่ในพรรค การมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และเข้าใจความต้องการของประชาชนในยุคปัจจุบัน เป็นสิ่งที่ช่วยให้พรรคสามารถปรับตัวและพัฒนาต่อไปได้ คนรุ่นใหม่มีมุมมองที่เปิดกว้าง มีความคิดสร้างสรรค์และมีความเข้าใจในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การผสมผสานระหว่างประสบการณ์ของผู้นำรุ่นเก่าและพลังของคนรุ่นใหม่ เป็นจุดแข็งที่สำคัญของพรรคและเป็นสิ่งที่จะช่วยให้พรรคสามารถเผชิญกับความท้าทายในอนาคตได้อย่างมั่นคง นอกจากนี้ความเชื่อมั่นของประชาชนไม่ได้ขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์หรือกระแสในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับผลงานและความสามารถในการแก้ไขปัญหาของประเทศในระยะยาว หากพรรคสามารถแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศ และสามารถสร้างผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมได้ ความเชื่อมั่นของประชาชนก็จะยังคงอยู่ และอาจเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำการเมืองเป็นเรื่องของความเชื่อมั่น และความเชื่อมั่นต้องสร้างขึ้นจากการกระทำ ไม่ใช่เพียงคำพูด ในขณะเดียวกันประชาชนเองก็มีบทบาทสำคัญในการกำหนดอนาคตของการเมือง การตัดสินใจของประชาชนในการเลือกตั้ง เป็นสิ่งที่กำหนดว่าพรรคใดจะมีโอกาสในการบริหารประเทศ ดังนั้นไม่มีพรรคใดที่สามารถครองอำนาจได้ตลอดไป และไม่มีพรรคใดที่ถูกกำหนดให้ล้มเหลวอย่างถาวร ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความสามารถในการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน และความสามารถในการสร้างความเชื่อมั่น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน อาจเป็นโอกาสสำหรับพรรคเพื่อไทยในการทบทวนและปรับปรุงตนเอง เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้ดียิ่งขึ้น การปรับตัวไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณของความเข้มแข็ง เพราะแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการเรียนรู้และพัฒนา พรรคที่สามารถปรับตัวได้จะสามารถอยู่รอดและเติบโตได้ในระยะยาว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือความหวังของประชาชน ประชาชนจำนวนมากยังคงมีความหวังว่าการเมืองจะสามารถนำพาประเทศไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น พรรคเพื่อไทยยังคงเป็นหนึ่งในพรรคที่ประชาชนมองว่าเป็นตัวแทนของความหวังนั้น และยังคงมีบทบาทสำคัญในการสร้างอนาคตของประเทศ ความหวังนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นที่สร้างขึ้นในระยะยาว แม้ว่าจะมีความท้าทายและการแข่งขันที่เพิ่มขึ้น แต่สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าพรรคเพื่อไทยกำลังจะหายไปจากเวทีการเมือง ตรงกันข้ามมันอาจเป็นแรงผลักดันให้พรรคพัฒนาและเติบโตมากยิ่งขึ้น การเมืองเป็นเรื่องขององค์การเปลี่ยนแปลง และพรรคที่สามารถปรับตัวและตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้ จะเป็นพรรคที่สามารถอยู่รอดและประสบความสำเร็จได้ในระยะยาว ความแข็งแกร่งของพรรคไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนที่นั่งในสภาเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของประชาชน ความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจ และความสามารถในการนำเสนอวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนสำหรับอนาคต พรรคเพื่อไทยยังคงมีองค์ประกอบเหล่านี้ และยังคงมีศักยภาพในการเป็นพลังสำคัญในการเมืองไทยต่อไป สถานการณ์ในปัจจุบันจึงไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทใหม่ของการเดินทางพรรคเพื่อไทยยังคงมีโอกาสมีศักยภาพและมีความสามารถในการสร้างอนาคตใหม่ การเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งขององค์การเติบโต และทุกความท้าทายเป็นโอกาสในการพัฒนา หากพรรคสามารถใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้และพัฒนา ก็มีความเป็นไปได้สูงที่พรรคจะกลับมาแข็งแกร่งและมีบทบาทสำคัญยิ่งขึ้นในอนาคต ในท้ายที่สุดการเมืองเป็นเรื่องของประชาชนและอนาคตของพรรคเพื่อไทยจะถูกกำหนดโดยความเชื่อมั่นและการสนับสนุนของประชาชน หากพรรคยังคงยึดมั่นในหลักการทำงานเพื่อประชาชนและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องก็ไม่มีเหตุผลใดที่จะเชื่อว่าพรรคจะถึงจุดจบ ตรงกันข้ามอนาคตยังคงเปิดกว้างและยังคงเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้า และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ที่สำคัญและสร้างสรรค์สำหรับพรรคและสำหรับการเมืองไทยโดยรวม